เศรษฐกิจจะแย่กว่านี้อีกนะครับ เพราะว่า2ปีนี้แย่มากๆแต่ผมทำนายไว้แล้วว่าตั้งแต่กรกฎาคมเนาะ ฉะนั้น วิธีการแรกอย่างที่ผมบอกวิธีการที่2ลดค่าใช้จ่ายของตัวเอง ถ้าเราสูบบุหรี่กินเหล้าเที่ยวเตะ เสพยา เลิกได้ลดได้ดีครับ ลองดูนะครับ แต่วิธีที่จะหาเงินได้เร็วที่สุดเนี่ย ก็คืออยากให้คุณผู้ชมจริงๆแล้วการที่ผมแนะนำอาชีพเกี่ยวเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ มันเป็นวิธีการให้เงินหาเงินแต่ ไม่มีใครเชื่อผมหรอก แล้วก็ไม่ได้จำนวนมากที่จะเชื่อน่าจะไม่ถึง 1% แต่ที่ผมพูดคือ มันเป็นช่องทางหนึ่งครับ ที่เรามีรายได้เท่าเดิม และเอาเงินส่วนหนึ่ง 7,000 5,000 3,000 บาทต่อ 7,000 แล้วกันเพราะว่าเราเอามาจากเงินค่ากินอาหารมื้อเดียว ถ้าเรากินมื้อละ100เนาะ2มื้อก็200 30วันก็ 6,000 บาท เรายังเอาเงิน 6,000 บาทของทุกๆเดือน มันจะทบไปเรื่อยๆเนาะเดือนต่อไปก็ 12,000 ถูกไหมครับ เดือนต่อไปก็ 18,000 เราเอาเงินเนี่ยไปบริหารด้วยการแลกเปลี่ยนเงินตรา ทำกำไรแค่30สตางค์พอแล้วทำกำไรปีละขั้นต่ำ3บาท เราจะมีเงินเป็นหลักหมื่น ตั้งแต่ 30,000 บาท จนถึงหลักแสนต่อปี นี่คือการหาเงินแบบง่ายที่สุดเพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้ต้องใช้เงิน ถ้าเราไม่ใช้เงินเป็นไปไม่ได้ ถึงเราจะมีแอปพลิเคชันในการ สแกนจ่ายค่าชำระอะไรก็แล้วแต่นั่นคือค่าใช้จ่าย มันก็ยังเรียกว่าเงินถึงจะเป็นเงินที่ผ่าน เขาเรียกว่า wallet หรือ digital money เล่าให้ฟังแล้วกัน ฉะนั้น ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรวยเร็วแบบผมเหมือนกัน วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศถ้าแบบขั้นสูงผมสอน หาเงินมากกว่า30สตางค์ กำไรต่อครั้ง มากกว่า30สตางค์ผมสอนแต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่อยากจะเรียน มีค่าเล่าเรียนแต่คนเรียนต้องไม่ลำบากเรื่องการเงิน เหมือนคนอยากจะดูดวงกับผมอ่ะ อยากจะลอง อย่าลองนะครับเปลืองเงินเอาเงินไปใช้เอาไปกิน แต่ถ้าพร้อมดูได้25นาที4คำถามแต่ถ้า ยังต้องใช้เงินใช้จ่ายอย่า เอามาให้ผมนะครับเอาเงินไปใช้เอาไปจ่ายเอาไปกินไปซื้อไปแลกเปลี่ยนเงินตรา